โนอาจังจุ๊บจุ๊บพ่อจ๋าก่อนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 
จุ๊บ
痛い痛い痛い
เอาทำอะไรจิ้มตา โนอาจัง จุ๊บจุ๊บพ่อจ๋าสิลูก โอ้โห โดนทำร้ายแล้วครับ โดนไอ้เมียงซ้อมแล้วครับ โอ้ยจิกหัวแล้วครับ เมียง อย่าทำร้ายพ่อสิลูก จุ๊บจุ๊บดีๆ จุ๊บหวานหวานก่อน โอ้จิ้มตาพ่ออีกแล้ว ดูด้วยเมียง
立ってぬんこแกงปอ
หนึ่งขวบอะแกล้งพ่อดู พ่อเอามือออกสิลูกจะได้จุ๊บได้ โนอาจังจุ๊บพ่อดีๆลูก จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
เสียว
เสียวลูกอะอ่ะโอ้โหจุ๊บมันนั่งเหยียบเลย โอ้ยตัวแสบจริงเลยอะ